โครงการพัฒนาและเผยแพร่สื่อนวัตกรรม พัฒนาความสามารถในการอ่านและการเขียนที่ประสบผลสำเร็จ นิทานเรื่องสั้นอ่านง่ายได้ใจความ ของนางสาวนฤมลโกศล โรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง
เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ ขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญ จึงเป็นที่มาของนวัตกรรม การทำแบบฝึก การอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานเรื่องสั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ การอ่านจับใจความสำคัญจากนิทานเรื่องสั้นทำให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจมีความกระตือรือร้นที่จะกระหายอยากเรียนรู้เนื่องจากเป็นการนำนิทานเรื่องสั้นมาให้นักเรียนได้อ่านและจับใจความสำคัญว่าตัวละครมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราเล็งเห็นว่าการอ่านเรื่องยาวๆไม่ว่าจะเป็นการอ่านข่าวหรือการอ่านนวนิยายสารคดีต่างๆที่มีเนื้อหายาวๆเนี่ยเป็นเป็นการยัดเยียดเนื้อหาให้กับนักเรียนมากจนเกินไป ซึ่งนักเรียนไม่เกิดความสนใจและไม่เกิดกระบวนการเรียนรู้นะคะ คุณครูจึงคิดหาวิธีที่จะนำกระบวนการเรียนรู้โดยการนำนิทานเรื่องสั้นเข้ามาสู่การเรียนรู้และสร้างเป็นนวัตกรรมเพื่อให้นักเรียนได้เรียนได้อ่านนะคะ เพิ่มความสนุกสนานเกี่ยวกับแบบฝึกทักษะให้นักเรียนสนใจไม่ว่าจะเป็นการ ติดตามว่าผลของการกระทำของสัตว์นั้นๆในตัวเรื่องเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ
หนึ่ง ให้นักเรียนเรียนรู้ถึงความสำคัญและประโยชน์ของการอ่านจับใจความสำคัญ สอง แยกระดับความยากง่าย สั้น และยาวของนิทานที่นำมาจัดการเรียนการสอน สาม ขั้นตอนนี้จะเป็นการจำอ่านจำเขียน ซึ่งนักเรียนจะได้คำศัพท์จากนิทานเรื่องสั้นที่นักเรียนอ่าน สี่ จดเขียนลายมือสื่อแสนสวย การที่นักเรียนจะเขียนใจความสำคัญ ลายมือนักเรียนต้องสวยและคำนึงถึงตัวอักษรพยัญชนะต่างๆที่ใช้ ห้า นักเรียนได้ฝึกทบทวนการอ่านการเขียนจากนิทานเรื่องสั้นที่นักเรียนสนใจและเลือกเอง
ในบ้านนักแสดงแล้วไปพบกับอะไรในบ้านของนักแสดง พบกับอะไรนะ หน้ากากผีซึ่งทำจากอะไรใครเป็นคนประดิษฐ์ หน้ากากข้อสามหนึ่งสองสาม ความสวยงามของหน้ากากขาดอะไร ขาดสมอง เมื่อนำนวัตกรรมเหล่านี้มาใช้เกี่ยวกับการเรียนการสอน พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนี่ยสามารถนำไปต่อยอดการอ่านจับใจความสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องยาวๆได้ เนื้อเรื่องยาวขึ้นได้นะคะ นักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้ว่าตัวละครมีอะไร และเนื้อเรื่องเขาต้องการบอกอะไรนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ประสบผลสำเร็จของของครูนฤมลโกศลเป็นอย่างมากค่ะ พบว่าการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนี่ยดีขึ้นถึงร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณค่ะ